น้องชาวบ้านชโยโนนทองของเฮา บ่อึดบ่อยาก บ่ทุกข์บ่ยาก เฮาก็ริเริ่มขึ้น เฮาก็เป็นอุดมฤกษ์พอดี หลายฟ้าหลายปีเฮาก็บ่เคยได้เฮ็ด บัดนี้เฮาได้เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดเด้อ พระอาจารย์
เพราะฉะนั้น เว้าเด้อบัดนี้ พี่น้องก็ทำจิตทำใจให้ดีๆ เด้อครับเด้อ ทำจิตทำใจให้ดี
ๆ นั่นน่ะเบิ่งเอาเด้อ
มื้อนี้ทาง
นี่นะ
บริการคนชนเสของคนได้ เพิ่นก็สิมีสมโภชให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องให้ม่วน
ถอยไว้บ่ได้ ถอยไว้บ่ได้ กล้องมันเคลื่อน
เห็นตัวเดียวกันบ่
สำหรับพวกที่สิฟ้อนก็ฟ้อนได้
ทูบ
เด้อครับเด้อ
ทูบ
ยูทูบ
จ้ะ
สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธัง ลูกหลานสุคนมาหลายผู้หลายคนมื้อนี้ ทางชโยโนนทองซองแมว สามหมู่บ้านนี่ล่ะ มีเฒ่าแก่ตุลาการทายกทายิกา พร้อมลูกๆหลานๆทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อออกใหม่ค่ำ 1 เดือน 4 แล้วก็เป็นมื้อสันวันดีมื้อนี้ ชาว